สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่าน เฮ้ยนะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยจริงๆนะฮะ มาเจอกันแบบกระปิบกระปอยเหลือเกินนะครับ ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มันก็ไม่ใช่อะไรนะฮะ มันก็เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะฮะของผมเอง คือ ผมว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะเป็นเหมือนกันนะ เพราะว่า มันไม่มีกระจิตกระใจไงนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพอผ่าน ห้า แมตช์เท่านั้นแหละของพรีเมียร์ลีกอะ ถ้าเป็นกราฟก็หัวดิ่งดิ่งแบบจมเหวนะฮะเลยเลยจุด cut loss เลย จุดตั้งรับอะไรทั้งสิ้นนะในกราฟหุ้นเนี่ย ลิเวอร์พูลเป็นอย่างนั้นนะครับ ปักหัวทิ่มลงเหวอ่ะคิดดูนะครับ และเหวนี่มองไม่เห็นก้นด้วย ลึกแค่ไหน เออ มันเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละทิศผ่านไปโดยแบบ ใจคงใจคออะไรนะมันไม่รู้จะสรรหาอะไรมาคุยกับเพื่อนๆเนาะมันไม่มีแง่มุมดีเลย นะทุกอาทิตย์ที่ผ่านมามันนะฮะความรู้สึกนะรูปเกมมันเหมือนเดิมหมด ไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับจนมีกระแสอาเนอร์เอาออกมา ซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับโดยดุษฎีนะว่าในใจมันก็มีคิดบ้างแหละว่าในเมื่อ สี่ เดือนแล้วอ่ะเปิดฤดูกาลมาเนี่ยสิบสาม แมตช์เนี่ยแบบนี้ สิบสาม นะฮะผ่านแชมเปี้ยนลีกผ่าน เอฟ เอ คัพผ่านคาราบาวคัพ แพ้ไปสักเกินครึ่งอ่ะ คิดดูแล้วกันท่านผู้ชมมันไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้กับหงแดงลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเนี่ย จิตใจเนี่ยมันก็เลยมันมันมันก็เป๋แล้วนะไปไปทางกระแสว่าเออถ้ามันปรับไม่ได้จริงๆถ้ามันจูนไม่ได้จริงๆว่าตัวที่ซื้อมาเนี่ยเยอะขนาดนี้นะคุณภาพขนาดนี้ทุ่มทุนสร้างไปขนาดนี้ มันก็น่าจะต้องเปลี่ยนหัวเรือไหม เอาคนที่เขาสามารถมาจูน เอาคนที่เขาเอา คือบางทีมันมัน ปลาเนาะปลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันน้ำมันไม่ได้เปลี่ยนนานน้ำมันเน่า มันอาจจะต้องลองเปลี่ยนน้ำใหม่ไหมเออให้มันกระชุ่มกระชวยให้มันรู้สึกกระปี้กระเป๋าให้มันรู้สึกสดชื่นนะลองเปลี่ยนผู้จัดการทีมมีแนวทางการฝึกแนวทางการทำทีมที่แท็กติกอะไรใหม่ๆเผื่อว่า อย่างน้อยอ่ะก็ เรารู้กันอยู่ว่าทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ยคุณภาพผู้เล่นมันผ่านการเป็นแชมป์มา และไอ้ตัวที่ซื้อมามันก็โอ้โหไม่ใช่ตัวแบบย่อยๆอ่ะมันตัวเทพๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนคนอื่นที่เขามีแนวคิด ที่จะจะจะจับตัวผู้เล่นเทพๆพวกนี้มาเล่นร่วมกันไหมอะไรเงี้ยมันก็เราก็เอ็นอิงไปตามกระแสนะเออ นะครับ และก็มาถึงเมื่อคืน บอกเลยว่าก่อนจะเจอเวสต์แฮมเนี่ยคือทำใจไว้แล้วว่า คิดดูแล้วกันอ่ะคุณมันแพ้ติดต่อกันมาแล้วมันแพ้ใครไม่แพ้แพ้ พี เอส วี แพ้ Nottingham Forest แล้วไม่ใช่แพ้แบบแบบเฉียดฉิวแพ้แบบน่าเจ็บใจแพ้แบบหมดรูป สู้เขาไม่ได้ โดนถลุงประตูเป็นว่าเล่น เนาะเหมือนโยนไดนาไมต์เข้ามาในบ้านเนี่ยในปากถ้ำของเราเนี่ยระเบิดตุ้มทุกอย่างสลายกลายเป็นผุยผง คือสลายหมดเลยความมั่นอกมั่นใจนะความ เอ่อเขาเรียกว่า ความเป็นตัวเป็นตนความเป็นแชมเปี้ยนอดีตแชมเปี้ยนจากมันหายหมดเลยนะครับโดน Nottingham Forest ถลุง สามเจอ พี เอส วี สี่ มันใช่ลิเวอร์พูลไหมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำใจไว้แล้วก่อนจะมาเจอเวสต์แฮมถึงแม้เวสต์แฮมเขาก็เป็นทีมดิ้นรนหนีตกชั้นแต่ฟอร์มเขาก็กระเตื้องมาบ้างนะครับแล้วก็ ในเมื่อเรายังสามารถแพ้ Nottingham Forest ยังแพ้ พี เอส วี Eindhoven ได้ <laughs> แล้วจะ ก็คงมันก็อยู่ในความคิดว่าเออมันก็อาจจะแพ้เวสต์แฮมก็ได้แถมไปเยือนอีกต่างหากสี่แมตช์แล้วไม่เคยชนะเกมทีมเยือนเออเอา ทุกอย่างเป็นรองนะทุกอย่างเป็นเป็นภาพลบเป็นความคิดลบๆหมดเลย นะครับจนมาบทสรุปของเกมเมื่อคืนคือชนะไปสองประตูต่อศูนย์ ผลการแข่งขันน่ะมันก็ ก็มันมันก็ทำให้เราดีใจนะเออ บอกตรงๆ ตอนดูเนี่ยตอนดูนะตอนดูก็ก็ทำใจไว้แล้วเห็นแล้ว เออรูปเกมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่า เราครองบอลได้นะครับแต่ว่ามันยังเหมือนยังขาดความมั่นใจในการเล่นแต่ถึงแม้จะปรับระบบปรับระเบียบกันมาก็ก็ครองบอลบุกแต่สุดท้ายก็ติดติดขัดขัดจังหวะเล็กๆน้อยๆจับบอลลั่นมั่งนะยิงออกยิงแบบไม่มั่นใจมั่ง นะครับติดนู่นติดนี่ทั้งที่ตัวเองครองบอลบุกใส่เขาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับมันก็เลยคิดว่าเอาแล้วมาอีรอบเดิมนะครับ ทำท่าเหมือนจะดีสุดท้ายก็ อาจจะเหลวก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์อ่ะ มันย้อนกลับเข้าไปในเกมนิดหนึ่งนะครับเกมก็คืออาร์เนอร์ชล็อตคือมันเมื่อถึงทางตันแล้วอ่ะมันอย่างที่ทุกคนรู้อ่ะถ้าคุณหวังผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงแต่คุณยังทำอะไรเหมือนเดิมมันก็ไม่มีทางที่จะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการเพราะนั้นอาร์เนอร์ชล็อตเปลี่ยน drop ซาร่าอันนี้ตรงใจโดนใจเนาะแฟนๆหงแดงทุกท่านซาร่านะครับ เขาคือตำนานนะอันนี้พูดจากใจจริงนะฮะไม่ได้แซะ นะครับไม่ได้ประชดเขาคือตำนานคนที่แบกทีมมา เกือบทศวรรษอะนะเพื่อพาเราเป็นแชมป์นะครับคู่บุญของเจอร์เก้นคล็อปอะว่างั้นเถอะ นะ สถานะเขาคือตำนานแต่มันต้องยอมรับโดยสภาพสังขารเนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลง มันไม่มีทางเหมือนเดิมนะครับความเร็วหายความแข็งแรงแข็งแกร่งของร่างกายมันหายไปการตัดสินใจชั่วขณะเนี่ยมันก็ช้าลงตามสภาพร่างกายตามสภาพอายุเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันก็เลยไม่ใช่ซาร่าคนเดิมนะครับ จากที่ทูซีใช้ซาร่าซาร่าบอลก็เหมือนเดิมนะครับ ไปตกที่ซาร่าโจมตีด้วยปีกสองข้างซึ่งทำเกมไม่ได้ เปลี่ยน drop ซาร่าอันนี้ตรงใจนะครับ แล้วก็เอาฟอร์เรียงเวสเล่นนะครับและแบ็คขวานะคอนเนอร์แบลลี่เจ็บเจอร์มี่ฟิมปงเจ็บ แล้วทำไมคุณพี่เขาถึงไม่ใช้โจโกเมสสักทีสุดท้ายก็ต้องใช้ เราก็สงสัยว่าทำไมต้องถอย โซโบไปเล่นแบ็คขวานะครับมันมันคือมันไม่ใช่เทรนต์อาร์โนลเนาะที่มันเป็น quarterback อะได้บอลทางขวาแล้วก็สาดให้เพื่อนอย่างแม่นยำโซโบเขาก็มีทิศทางการเล่นของเขาใช้พลังในการบดบี้แย่งบอลแล้วก็จ่ายนะครับแล้วก็พยายามมี dynamic ในการพุ่งไปข้างหน้าพร้อมฟุตบอลเออเป็นอย่างนั้นพอไปอยู่แบ็คมันก็เสียโอกาสเนาะเสียเสียพลังงานตรงนั้นไป เราก็สงสัยว่าทำไมโจโกเมสเนี่ยเคยเป็นเล่นคู่เคียงคู่กับฟานไดเนี่ยทั้ง ทั้งเซนเตอร์แบ็คนะครับกรณีจำเป็นก็มาโยกมาเป็นทั้งแบ็คซ้ายก็ได้แบ็คขวาก็ได้ บางทีเล่นเป็นมิดฟิลด์ก็ได้ นะครับ จนได้รับฉายาว่าโจรับจบอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าคือสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวแผงเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมในเมื่อแบ็คขวามันขาดเนี่ยเอาโจมันยืนสิโจโกเมสนะครับคุณสมบัติของเขาคือเล่นเกมรับแบบ basic basic ได้ดี นะครับอย่างน้อยมีลูกตื้อมีลูกขยันมีลูกชนร่างกายก็ค่อนข้างแข็งแรงนะปะทะกับคู่ต่อสู้เร็วๆได้อาจจะเร็วสู้ไม่ได้แต่ทางบอลดีอ่านเกมรับดี แต่ว่าในการที่คุณจะไปให้โจโกเมสทำเกมบุกหรือครอสบอลแม่นๆน่ะมันก็อาจจะด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับเหมือนเกมนี้แหละเพราะนั้นเนี่ย จัดตัวได้ผมว่าลงล็อกแล้วและพอ เล่นจริงๆอ่าโซโบไม่ได้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับไม่ใช่เบอร์สิบแต่เอาฟอริงเวสที่ยืนแทนซาร่าเนี่ยขยับเข้าไปเป็นเบอร์สิบแล้วโซโบเนี่ย มายืนทางขวาแทนแต่ว่าการเล่นของโซโบจะไม่เหมือนโซล่าที่ว่าออกไปทาง ติดริมเส้นโซโบจะขยับเข้ามาข้างในยืนอยู่ประมาณตรง half space นี่แหละยืนอยู่นี่แหละนะตรงกลางเนี่ยออกปีกนิดนึงถอยเข้ามาในสนามนิดนึงนะครับแล้วก็ต่ำลงมาหน่อยอยู่ระหว่างกลางๆนะระหว่างเส้นกลางสนามกับกรอบเขตโทษเออตรงนี้มันเหมือนมันเพิ่มมิติในการเล่นเกมรุกเวลาเราเจาะตรงกลางนะมีทั้งเวสโซโบกาฟินแบ็กนะเออมีทางซ้ายกับกักโปนะครับแล้วก็มีโกเมสเติมขึ้นมาซึ่งพอบอลเนี่ยบอลมันไม่มีซาร่าเนี่ยบอลมันไม่ไปจมอยู่ที่ซาร่าโซโบได้บอลก็ทำชิ่งกับเวียดโกเมสก็เติมออกมาเล่นด้านข้างก็ cross บอลได้ นะหรือเล่นกับโซโบต่อทำชิ่งเร็วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มิติในการที่จะเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้มันมันมันอาจจะเร็วขึ้น มันอาจจะไม่แม่นแต่ว่ามันมันสร้างความกดดันพอได้นะครับให้คู่ต่อสู้ นะครับ อ่ะ พอพอพูดถึงตรงนี้นะเออนะครับเริ่มเห็นทิศทางถึงแม้ในระหว่างเกมที่ผมดูนะเออก็ยอมรับตรงว่าครึ่งแรกนี่หาวอ่ะ คือมันมันไม่ใช่ว่าเราไม่บุกแต่ว่ามันบุกมันไม่มันไม่กระแทกกระทันไม่ดุไม่ดันนะแต่มันบุกไปได้เรื่อยๆเวสต์แฮมเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะเขาก็ ไม่พยายาม pressing ถอยไปตั้งรับแต่ก็ไม่ได้รับลึกแบบจ๋าๆก็รอสวนเหมือนกันใช้โบเว่นอะไรพวกนี้นะครับ เออแต่ส่วนมากเราก็คุมเกมได้แล้วก็ วันนี้มันมันต่างจาก วันอื่นๆที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยดีอ่ะก็คือมีฟอร์เรียงเวียด เวียดวันนี้ดูแบบกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยมากเลยไม่รู้ ไปดีดโดนตัวไหนมานะฮะ จับบอล หมุนบอล พลิกบอล เล่นร่วมกับเพื่อนนะครับแล้วก็โคตรขยันนะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวาโอ้โห เอ๊ะ นี่แหละครับเขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่ว่าจะจูนติดกันง่ายๆนะต้องอาศัยเวลาความเข้าใจอย่างน้อยเนี่ย การได้อยู่ร่วมกันเผชิญทุกข์เผชิญสุขในระหว่าง เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันมันมันทำให้แบบ มันไม่ใช่มีแค่ในสนามไงฟุตบอลน่ะมันอาจจะมีการนอกสนามเฮฮาปาร์ตี้อ่าปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไปกินข้าวบ้านเพื่อน มันค่อยๆสนิทกันเรื่อยนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ดีเลยนะวันนี้เวียดคือสามารถเล่นชิ่งทะลุตรงกลางร่วมกับโซโบได้เล่นกันสั้นๆน่ะเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆปึ๊ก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  แล้วเวียดมันคล่องนะครับจับบอลปุ๊บไปต่อปุ๊บในสถานในในที่แคบๆแบบเวียดมันเอาตัวรอดได้วันนี้นะครับแล้วก็เหมือนแก แรงปะทะดีขึ้นนะการคิดอะไรก็ฉับไวขึ้นนะครับเพราะวันนี้ เห็นเลยโอ้โหหลายลูกเลยครับที่เวียด มันแบบ กลไกในสมองของพวก playmaker นะมันทำแบบมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะมันสามารถจ่ายได้อันตรายหลายลูกนะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษ นะครับทั้งให้อีซักเอยนะครับแต่อีซักก็ยิงออกไปหรือแม้แต่ มาปุ๊บบอลเข้าเท้าซ้ายแกปาด น้ำหนักเบาไปหน่อยไม่ถึงอีซักนะโดนสกัดออกไปก่อนนะโอ้โหนะครับแล้วก็ มีหลายๆลูกได้ลุ้นเข้าไปยิงประตูด้วยนะครับแล้วก็การกระแทกการมีอารมณ์ร่วมมี passion อ่ะแกเริ่มมานะครับเหมือนเหมือน มีข่าวนะว่าแกไปเพิ่ม เหมือนทางทีมเนี่ยก็พยายามปรับให้กล้ามเนื้อมันมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นอีกประมาณสักโลสองโลอย่างเงี้ยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายเพื่อปะทะ ดูดีขึ้นนะครับดูมี balance มีสมดุลขึ้นระหว่างเล่นเกมและถูกปะทะเออนะครับและสุดท้ายก็เห็นไหมนำมาซึ่งการได้ประตูนะครับเวียตเนี่ย เล่นกับโคดิกาโปอ่าได้บอลมาปุ๊บ เวียตจับอ่ะเหมือนจะหลุดจะหลุดแต่วิสัยทัศน์ของคนที่เขาเป็น playmaker เขาเห็นปุ๊บเขาจ่ายช่องกักโปได้ตวัด เข้าปุ๊บกักโปตวัดซ้ายกลับเข้ามากลางอีซักอ่าอันนี้อีซักก็เป็นอีกคนนะครับยิงแปรแบบ ไม่รู้ว่ายิงอีกหลายๆรอบจะเข้าไหมมุมมันน้อยจริงๆนะครับนึกว่าจะจับแล้วยิงเสาสองมาอีซักแปรทันทีนะครับแล้วแปรเบียดเบียดเสาแบบ ระดับแบบ แบบช่องว่างระหว่างมือผู้รักษาประตูกับเสานี่เข้าไปนะครับลูกนี้ก็ถือว่า ถ้าบอกว่าเยือกเย็นและเฉียบคมก็ก็ใช่นะฮะ ค่อยๆมีส่วนร่วมส่วนร่วมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เริ่มเริ่มจับทิศจับทางเพื่อนได้แล้วนะแล้วก็รู้จังหวะในการเข้าฮอต มันเป็นสไตล์ของอีซักนะที่ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนมากนะครับแต่ว่า ถ้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเป็นอันตรายนะครับมีลูกนึงโอ้โหนี่แบบลูกลอยๆนะก็กระโดดฟาดนะไม่ถึงกับตีลังกานะครับแต่ก็แบบ ได้ยิงเต็มๆแต่ผู้รักษาประตูก็ เวสต์แฮมก็ปัดออกไปได้แบบเหลือเชื่อเราก็เออ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาไหมแต่สุดท้ายก็มาได้นะครับอีซักนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคนที่ต้อง ก็ก็ ดีที่วันนี้อีซักเขายิงได้และเริ่มมีส่วนร่วมกับเกมมันก็ดูว่าอาร์เนอร์จะเป็นคนดื้อว่ายังใช้ทำไมอีซักเพราะว่าอีซักก็เล่นมาใช่ไหมเป็นตัวจริงแมตช์ที่แล้วก็ทำไมไม่ใช้เอกิติเก้แต่ว่าสุดท้ายอาร์เนอร์ก็เลือกอีซักแล้วก็ก็เห็นผลเนาะสุดท้ายแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนเอกิติเก้ลงมานะครับก็อาจจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาแล้วก็เป็นสไตล์การคุมทีมแล้วก็อาจจะต้องเป็น มันต้องมีอีโก้นิดนึงว่า ยังไงก็ต้องดันให้เล่น นะครับว่าเป็นศูนย์หน้าระดับเนี้ย ถ้าไม่ให้ลงมันก็กระไรอยู่เนาะซึ่งมันแพงขนาดนั้นน่ะนะครับถึงแม้จะฟอร์มตกๆแต่ก็เริ่มเห็นแววเห็นเห็นรูปเห็นร่างแล้วนะครับ ยิงเข้าไปสุดท้ายแล้วก็มาเป็นโคดี้กักโปนะเก็บตกลูกนี้ก็ โซโบนะ ไปเก็บตกจากลูกคอสมาเลยข้ามมาเสาสองโซโบไปเก็บย้อนมาให้โกเมส โกเมสนะครับวันนี้ได้ทั้ง assist เลยนะโอ้โห กระแทกบอลปึ้งเนี่ยเข้าไปหาตัวกักโปที่อยู่กลางประตูแล้วก็กักโปพักด้วยอกปุ๊บหลบกองหลังที่เข้าไม่ถึงปุ๊บซัดตุ้มนะหมุนตัวยิงด้วยขวาเฉียวผู้รักษาประตูเข้าไป ครับจริงๆลูกเนี้ย กักโปอ่ะได้มา ได้รับบอลแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วจากฟอริงเวียสเนี่ยตอนครึ่งแรกอ่ะกระแทกให้อย่างเงี้ยเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่กักโปมันจับจับไม่ดีบอลมันกระเด้งกระดอนออกไปให้คู่ต่อสู้สกัดได้ถ้ามันจับดีมันจะได้เดี่ยวๆกับ กองหลังนะครับที่อยู่คนเดียวแล้วผมว่ากักโปมันหลบได้และยิงได้ ครับมันจับไม่ดีนะครับแต่ลูกนี้เอาบอลลงดีโดยใช้หน้าอกนะก็เสียวๆเหมือนกันว่าจะแฮนด์บอลนะครับแต่ก็ไม่แฮนด์ นะครับก็ คืออารมณ์เราอ่ะมันเป็นแบบกักโปอ่ะตอนมันยิงได้อ่ะ ปกติยิงได้ก็เฮ้ยไปแสดงท่าดีใจใช่ไหมแต่ว่ามือมันก็ จะว่ามันแอคมันเก๊กมันก็ใช่นะแต่ผมว่าอารมณ์ลึกๆมันบอก เฮ้ยทำไม นัดที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนเพื่อนร่วมทีมถ้าเราเนี่ยมันเล่นกันไม่ได้วะทำไมมันยิงไม่ได้สักทีวะเนี่ยยิงอย่างเงี้ยก็ยิงมามันก็ไม่เข้าเออมานัดเนี่ยเล่นดีไม่ดีไม่รู้แต่ยิงเข้าไปแล้วแล้วก็มันแบบ เดินไป เหมือนแอคนิดนึงและสุดท้ายพอเพื่อนก็มาดีใจดีใจแล้วก็ แล้วก็ชี้ตาสโมสรคืออารมณ์ของเรากองเชียร์ผมว่าก็เป็นอย่างนี้แหละแบบ ไอ้ห่าเอ้ย ขอโทษใช้คำหยาบ ก่อนเกมเราก็ทำใจไว้แล้วว่าสงสัยแพ้อีกแน่นะแต่พอยิงหนึ่งแล้วยิงสองก่อนหมดเวลาเนี่ย คือ ผมไม่ได้เฮลั่นบ้านนะไม่ได้เฮลั่นบ้านแต่ว่ามันก็ เอาวะ ชนะได้สักทีนะ หงแดงอย่างเงี้ยเออชนะแบบคลีนชีทด้วยไม่เสียประตู นะครับ เฮ้ย อารมณ์มันอย่างนั้นนะแบบ เฮ้ยอยากให้เรื่องไอ้ที่มันผ่านมาเรื่องไม่ดีเรื่องเลวร้ายอ่ะมันจบลงได้ไหม ลองสู้กันใหม่แบบเนี้ยสู้ด้วยด้วยแนวทางใหม่แบบเนี้ยที่อาร์เนอร์คิดค้นขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยได้แค่ไหนแต่ว่ามันก็ยังต้องมีต้องปรับต้องจูนอีกเยอะโดยเฉพาะการที่จะ drop ผู้เล่นอย่างซาร่าเนี่ยหรือ แมตช์ต่อไปอ่ะจะทำยังไง นะครับแต่ว่าเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่า คุณต้องเวสต้องเป็น playmaker นะเขาเริ่มเล่นได้กองหน้าเป็นอิซักหรือเอกิติเก้นะครับส่วนซาร่าเนี่ยก็ต้องคิดเอาอะจะเอายังไงอะจะเวียดเหมือนเดิม จะเป็นโซโบแทนเหมือนเดิมหรือใครลงมาแทนแต่เวียดเนี่ยต้องอยู่ผมบอกเลยฮะ นะครับซ้ายเนี่ยกากโปก็ถึงเขาจะเป็นคนที่เราด่ามากที่สุดทำอะไรเงึกเงึกเงินเงินแม้แต่เกมเนี้ยจับบอลก็หลุด จังหวะก็นรกนะฮะตัดขวาไปแทนที่โล่งแล้วจะยิงไม่ยิงไอ้จังหวะที่ควรจ่ายเพื่อนไม่จ่าย มันแต่สุดท้ายมันก็ได้ เอส ซี หนึ่งยิงหนึ่งก็เอาเฮ้อเอา กักโปมักจะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับถ้าถ้า จังหวะมันได้ความมั่นใจมันได้ มักจะยิงเข้านะก็ก็ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องชมทุกทุกแดนวันนี้นะ ใครจะบอกว่าโอ้แค่ชนะเวสต์แฮมนะทีมไทยล่าง ไม่ใช่นะครับเพราะเราแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแพ้ พี เอส วี มาเพราะฉะนั้นเนี่ยการชนะกับเวสต์แฮมนอกบ้านเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ควรจะยินดีแหละต้องดีใจแหละ นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะว่าอะไรไม่เป็นไร ชนะแบบคลีนชีทด้วยเป็นขวัญกำลังใจและเริ่มมองเห็นรูปเห็นร่างเห็นทางในการเล่นและแล้วก็เริ่ม ผมผมจับ จับความรู้สึกว่านักเตะเนี่ยมันมันไม่มั่นใจกันมาตลอดนะฮะรูปแบบการเล่นมันมีเพียงแต่ว่ามันทำแล้วมันไม่ได้แต่วันนี้มันทำแล้วมันเกิดคลิกมันก็เริ่มเกิดความมั่นใจในการเล่นนะครับแล้วมันจะ น่าจะสานต่อกันไปได้นะครับผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมาได้มันควรจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะครับและก็อ่ะอีกคนนึง มิลอสเคอร์เคสโหอันนี้ตอนแรกก็หนักใจว่าทำไมแบบบ่นนะบ่นในใจว่าทำไมไม่เอาล็อบโบลงว่าคราวที่แล้วล็อบโบก็เป็นตัวสำรองเนี่ยเอาล็อบโบมาเล่นแน่ๆนอนๆก่อนนะครับแต่วันนี้เคอร์เคสต้องยอมรับทำได้ดีอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมันเริ่ม เหมือนมันไปสุดทางแล้วมันเหมือนแบบหลังชนฝาแล้วมันแบบโอ้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วอ่ะเพราะนี้มันเหมือนแบบเล่นด้วยสติเล่นด้วยอารมณ์ที่มันเยือกเย็นอ่ะแล้วมันไม่ค่อยผิดพลาดนะครับวันนี้เคอร์เคสเติมจังหวะที่ถูกแล้วก็สามารถสกัดบอล ตันบอลได้ดีแล้วก็ดูเล่นนิ่งขึ้นเล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นถึงแม้มันจะอาจจะประสานงานกับกาโปอ่ะไม่ไม่ไม่ลงล็อกลงรอยนะแต่ดูแล้วมันไม่ไม่ผิดจังหวะมันไม่ได้เติมแบบ ทำให้เสีย โดนเขาลุกกลับอะไรประมาณนี้ถึงจะมีตีรถเปล่าบ้างนะเออแต่จังหวะการเล่นดูเยือกเย็นขึ้นแล้วก็มีคุยกับเพื่อนสั่งกับเพื่อนบ่นกับเพื่อนอ่ะใจมันเริ่มเริ่มเริ่มประสานกันน่ะพอมันมันเริ่มเป็นคุยภาษาเดียวกันนะผมใช้คำว่าคุยภาษาเดียวกันภาษาลิเวอร์พูลเนี่ยมันมันก็จะเริ่มคลายความกังวลและเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นเคอร์เคสไม่ใช่กระจอกนะครับมาจาก บอร์นมัธนะ มันเป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมนะฤดูกาลที่แล้วแล้วตอนดูมันเล่นมันเอาซาซาร่าอยู่เลยนะ ซาร่าที่เป็นแชมป์คราวที่แล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันนะครับ ผ่านยากนะครับเคอร์เคสแล้วก็ความดุดันเล่นเกมบุกเนี่ยแต่ว่า ต้องปรับปรับตัวนิดนึงเล่นให้มันพอดีไม่ใช่ตะบี้ตะบันบุกเข้าไปเล่นดูจังหวะด้วยนะครับวันนี้ทำได้ดีอ่ะ เฮ้ยนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะทั้งอย่างที่บอกอะ มาเนี่ยที่บอกทั้งหลายทั้ง มันควรจะดีไหมมันก็ควรจะดีใจอะทีมชนะฮะถึงแม้ก่อนเกมมันจะมีข้อสงสัยเคลือบแคลงแต่เมื่อชนะมาได้เราก็ดีใจ ใครจะบอกว่า save อาร์เนอร์ก็ก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่ได้มา save อาร์เนอร์เพียงแต่ว่า บอลมันชนะลิเวอร์พูลมันชนะได้อะจากที่แพ้มันติดๆมันควรดีใจปะล่ะมันก็ต้องควรดีใจอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็ก็เชียร์แหละ ก็สู้ต่อไป ก็ต้องปรับปรุงทีมกันต่อไป แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ก็ต้อง เปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้มี เดือนเนี้ยเดือนธันวาเนี่ยแหละนะครับ เป็นบทพิสูจน์อาร์เนอร์ชาลอตแล้วล่ะ นะครับ ในเมื่อคุณได้จัดทีมได้ ลงล็อกมากขึ้น ผลการแข่งขันดีขึ้นในแมตช์นี้นะ คุณจะสานต่อได้ไหม และจะบริหารจัดการลูกทีมยังไง โดยเฉพาะซาร่านะครับถ้าบริหารจัดการได้ดีนะครับ สร้างขวัญกำลังใจให้ลูกทีมได้ดี ให้มันเล่นเป็นธรรมชาติของมันเนี่ย ไม่เสียง่ายๆอ่ะวันนี้ต้องชมว่าคือไม่เสียไม่โดนยิงก่อนซะก่อนเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะเสมอหรือชนะนะครับ ถ้ามันนิ่งเกมกองหลังมันนิ่งอย่างเงี้ยกองกลางมันนิ่งอย่างเงี้ยโอเค นะครับ มีลุ้นได้โอเค ส่วนด้านหน้าก็ไม่ค่อยห่วงมันเท่าไหร่นะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน หลังเกมนะครับ เวสต์แฮมโดนลิเวอร์พูลทุบไปค้อนแตกสองประตูต่อศูนย์ เชียร์กันต่อไปเดี๋ยวมีแมตช์กลางสัปดาห์ <laughs> แมตช์สัปดาห์เตะกันทียิบเอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับนะฮะใครจะว่า save ก็ save แล้วกันใครจะว่าไม่ save ก็ไม่ save แต่ถ้าทีมชนะ มันก็ต้องดีใจใช่ไหมเด็กหงส์ลุยกันต่อ